เอ่อราคาเนี่ยมีจังหวะร่วงลงไประหว่างวันแล้วก็เริ่มฟื้นกลับขึ้นมานะครับเดี๋ยวให้พี่อ๋องเล่าภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของการจองตั๋วแล้วโดนตัดเงินอะไรอย่างงี้นิดนึงกับเรื่องของ Operation นะว่าเรายังมอง AAV เนี่ยน่าสนใจอยู่ในด้านไหนบ้างนะครับ
เพราะเท่าที่ได้อัปเดตกับบริษัทคร่าวๆนะครับไอเดียปัญหาก็คือเกิดจากตัว Application นะครับซึ่ง Application ของไทยแอร์เอเชียเนี่ยคนที่ดูแลเนี่ยจะคืออีกบริษัทหนึ่งชื่อ AirAsia Move นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น อยู่ที่ถือหุ้นโดยกลุ่มมาเลเซียนะครับอ่าซึ่ง AAV เนี่ยไม่ได้ไปถือหุ้นด้วยนะครับ Application เนี่ยภาพรวมจะเป็นของของตัวที่มาเลเซียนะครับทีนี้เนี่ยตัว Application เนี่ยเขามีการคิด Product ใหม่ขึ้นมานะครับคร่าวๆเนี่ยคือตอนนี้ตัวตัว แอปของ AirAsia เองเนี่ยเขาไม่ได้ขายเฉพาะตั๋วของ AirAsia ละเขาเอา ตั๋วของ โอ ที เอ เจ้าอื่นๆเนี่ยเข้ามาขายด้วย นะครับ โอ ที เอ หลายๆเจ้านะครับเข้ามาขายอ่าฉะนั้นจะมีตั๋วของ ทั้งของไทยแอร์เอเชียเองหรือตั๋วไทยแอร์เอเชียที่ขายโดยเจ้าอื่นๆเข้ามาเองด้วยนะครับอ่าประมาณนี้ทีนี้เนี่ยพอมีการพัฒนาระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ มีอัลกอริทึมมี Product ใหม่ที่พยายามที่จะขายตั๋วให้ให้ได้ในราคาที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นตั๋วของไทยแอร์เอเชียเองหรือว่าตั๋วของ ไทยแอร์เอเชียที่ขายโดย โอ ที เอ เจ้าอื่นอ่าประมาณนี้นะครับสุดคือความจริงเป็นตั๋วไทยแอร์เอเชียแต่แบบอาจจะขายเป็น Inventory ของ ไทยแอร์เอเชียเองหรือว่า โอ ที เอ เจ้าอื่นประมาณนี้ทีนี้พูดง่ายๆคือมีการสร้าง Product ใหม่ขึ้นมาทีนี้ระบบ ตัดเงินอาจจะยังไม่สมบูรณ์โดยเฉพาะการตัดตัว direct debit นะครับก็คือบัตร บัตรเดบิตนะครับถ้าสมมติใครเลือกใช้บัตรเดบิตเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะ error นะครับตัดไม่ผ่าน ตัดไม่ผ่านปุ๊บก็ ความจริงตัดผ่านแต่ว่าตั๋วไม่สำเร็จ fail อะไรประมาณนี้นะครับทำให้ตอนนี้ก็ต้องมีการคืนเงินนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยวันนี้เข้าใจว่าเห็นแล้วว่า
อืม ครับ อืม
ตัวไทยแอร์เอเชียเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีอีเมลไปให้ลูกค้านะครับแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยกรอกข้อมูลนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีการคืนเงิน ฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นที่ระบบแล้วก็เดี๋ยวจะมีการคืนเงิน นะครับผลกระทบเนี่ยเข้าใจว่า คนที่โดนเนี่ยไม่ไม่น่าถึงแสนคนซึ่งซึ่งตัวเลขดูอาจจะเยอะนะครับเป็นแสนคนอ่ะแต่ว่า operation ของ Air Air Asia เองปีหนึ่งเขาจะมีผู้โดยสารประมาณยี่สิบล้านคนนะครับซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะ แก้ไขได้แล้วก็ชำระเงินคืนกลุ่มที่มีปัญหา นะครับ รวมๆก็คิดว่าน่าจะจบได้ดีแล้วก็ Operation สี่ คิว เท่าที่อัปเดตก็ยังแข็งแรงอยู่ Load Factor Domestic ก็เก้าสิบสอง Inter ก็แปดสิบสี่ นะครับทิศทางก็จะทำให้ผู้โดยสารเนี่ยยังมีลุ้นที่จะดีกว่า คิว หนึ่ง ปีนี้ที่เป็นพีคของรอบนี้นะครับ
ครับผมโอเคเพราะฉะนั้นก็ราคาหุ้นที่ ร่วงลงมาเมื่อวานนี้เนี่ยโลสุดเนี่ยสองบาทหกสิบสี่นะครับแล้วก็ดีดกลับมาปิดสองบาทเจ็ดสิบหกเนี่ยก็น่าจะสะท้อนภาพตรงนี้เหมือนกันว่าประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นแบบ ลบในเชิง sentiment แล้วก็ไม่น่าจะมี impact อะไรกับ operation นะพี่หยองเพียงแค่ ดำเนินการคืนเงิน นะครับสำหรับเรื่องผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็น่าจะจบลงได้นะครับในขณะที่กำไร คิว สี่ คิว หนึ่ง เนี่ยน่าจะเติบโตโดดเด่นมากๆดังนั้นก็ยังแนะนำซื้อสำหรับตัว AAV นะครับราคาที่ย่อลงมาก็เป็นโอกาสเลยนะสำหรับใครที่อาจจะพลาดตอนแรลลี่ช่วง สองเดือนที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนี้ก็ลงมา ให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ระหว่างวัน Telegram เราก็มีส่งเชียร์นะครับส่งให้เข้าซื้อไปตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วเหมือนกันนะครับก็แนะนำซื้อต่อเนื่องนะสำหรับตัว AAV นะครับเป้า สามจุดสี่ นะฮะ